มีความสุขอะมันตัดยากที่สุดเพราะมันจะหลงไงเรา เราไปเที่ยวเราทานอะไรสิ่งนี้หรือไป เอ่อมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับมีความรู้สึกกลางๆเอาไว้ความสุขนะนี่คือแต่ว่าเราก็ไม่กระโดดมันไปมากไม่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 หลงไปมาก สิ่งนี้ที่จะเป็นไกด์ guideline ที่ตอนเหมือนได้ได้ได้เกิดใหม่ อืมไม่ใช่แค่เรื่องพิธีกรรมถ้าคนทั่วไปมันบอกอ๋อก็ จิตตอนแรกที่เราเกิดมาจิตประพันธ์ก็จะให้ อ๋อ แล้วอ๋อเป็นอ๋อเป็นออนไลน์เราก็น้อยเทียบกับพระนวกาจะมีประสบการณ์ทางธรรมอะไรมากกว่าแต่ว่าเล่าประสบการณ์สั้นๆแล้วกันนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วมาบวชรุ่นผมก็มีประมาณ สิบประมาณสักสิบรูปนะครับ ช่วงโควิดช่วงแรกช่วงก่อนนะครับก่อนโควิด ก็อยู่ที่ที่กุฏิอุกฤษข้างหลังก็ถือว่าน้อยมากแต่ว่าทางภรรยาผมภรรยาผมวันนี้มากับลูกภรรยาผมเป็นหมอ หมอนุกก็ปฏิบัติมานานละ ผมก็รู้สึกว่าหลังๆนี้นะศีลเริ่มไม่เสมอกันแล้ว <laughs> คุยไม่รู้เรื่อง ก็กับพระอาจารย์เต้เนี่ย ช่วงนั้นประมาณประมาณเดือนหนึ่งนะครับ พระพี่เลี้ยงอีกท่านอาจารย์จอยแต่นี้ทราบว่ารุ่นนี้มีพระอาจารย์เต้รูปเดียว